เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีเล่นเครื่องบินซู30นะครับลำนี้เป็นลำของลูกค้านะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าเล่นครั้งแรกเป็นยังไง มาดูกัน อันดับแรกเลยนะครับผม รีโมทนะครับ เอาปุ่มตัวนี้ขึ้นให้หมด มาดูใกล้ปุ่มตัวนี้ขึ้นทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยปุ่มขึ้นหมด แล้วตัวนี้เอาลงนะครับ ปกติจะอยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็เอาลง ก็เปิดรีโมทก่อนเลยนะครับ เปิดรีโมทแล้วก็เอาตัวนี้ลง สวิตช์ตัดคันเร่งมอเตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นตัว safety อย่างนั้นก็ใส่แบตเตอรี่นะครับ มาดูวิธีการใส่ เปิดตัวนี้ขึ้น นี่ เปิดขึ้นเนาะ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีตีนตุ๊กแกเนาะแบตเตอรี่ ใส่อย่างนี้เนาะ แบตเตอรี่จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูดีๆนะครับผม ประมาณนี้เลย อย่างนั้นก็เสียบ รีซิปเอ้ยไม่ใช่ speed นะครับผม นี่เนาะ จากนั้นก็ปิด ล็อกไว้ มาดูที่รีโมทนะครับผม ตอนนี้มันก็จับคู่เรียบร้อยเนาะ มาดูไอ้ฟินหาง เดี๋ยวซ้ายขวานะครับ นี่เนาะซ้ายขวา ซ้ายขวา up down อย่างนี้เนาะ คันเร่งตัวนี้ยังไม่ทำงานนะครับผมนี่ เราต้องเอาตัวนี้ขึ้นก่อนเนาะ นี่เอาขึ้นปุ๊บ คันเร่งก็จะทำงานได้ มอเตอร์ นี่เนาะ ตัวนี้มันก็เป็นตัว safety เวลาถ้าไม่มีตัวนี้เนาะ มือเราอาจจะไปถูกคันเร่งอย่างเงี้ย มันก็จะเร่งมือเราไปอยู่อย่างนี้ มันก็จะทำให้เกิดอันตรายต่อมือเราได้นะครับผมใบพัดตัวนี้เป็นใบพัดเนื้อไนลอนอย่างดีนะครับผม ถูกกางเกงยีนพวกนี้ขาดหมดเลยนะครับ ส่วนวิธีโยนนะครับผม วิธีโยนเนาะ ก็ตั้งฉากกับพื้นโลก 45 องศาเหมือนเดิมนะครับ นี่ อันนี้สมมติเป็นพื้นดินพื้นโลกเนาะ แล้วก็อย่างนี้ก็เร่งขึ้นประมาณ 30%หรือ 40%ก็ได้นะครับ แล้วก็โยนไปเลย พุ่งไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกด up ช่วยมันนะครับผม ไม่ต้องไปกด up อันนี้ช่วยก็ได้นะครับ เร่งขึ้นไปเฉยๆมันก็ไปแล้ว ไม่ต้องไป up ช่วยนะครับ ก็เป็นวิธีเล่นนะครับผมแล้วลืม สมมติเล่นเสร็จนะครับผม เล่นเสร็จเนาะ แล้วก็เอาตัวนี้ลงก่อนเลยนะครับสำคัญเลยนะครับผมตัวตัดสวิตช์คันเร่งมอเตอร์ตัวนี้เอาลงเลยมอเตอร์จะไม่ทำงาน เอาวางไว้ จากนั้นก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ถอดแบต ถอดแบตแล้วก็ปิดรีโมทนะครับผม ปิดรีโมทเรียบร้อยนะครับผมก็นำไปเก็บไว้ เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จ แล้วก็ไว้เล่นวันถัดไปนะครับผม นี่ก็จะเป็นเทคนิควิธีการเล่นเครื่องบินซู30นะครับ ก็ง่ายๆนะครับผมไม่มีอะไรยาก เล่นเสร็จก็เก็บปิดเปิดปิดรีโมทให้เรียบร้อย ตัดสวิตช์คันเร่งอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม โอเคครับ